สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ชอบการปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ป่านะคะ เศรษฐกิจนะคะ เป็นไม้ป่าโตไวนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ายูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับยูคาลิปตัสนะคะที่นำมาปลูก เอ่อเป็นไม้สูงนะคะ ไม้กระดาษนะคะ เห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นยูคาลิปตัสกระดาษนะคะยุบนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่ว่ายูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เปลือกเขาจะลวดลายสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลวดลายเขาจะสวยงามนะคะ เปลือกเขานะคะ ลายเขานะคะก็มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ หกถึงเจ็ดสีนะคะ ก็มีสีเขียว สีส้ม สีม่วงนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ผสมกันนะคะ นี่ค่ะ สีครีม สีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ต้นกำเนิดของยูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งทั่วโลกนะคะ ให้การยอมรับนะคะว่าเป็นไม้ป่านะคะ ไม้ยืนต้นที่สวยที่สุดในโลกนะคะ นี่ค่ะ ประเทศไทยนะคะ ได้นำการเข้ามานะคะ สมัยรห้านะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ในพระราชวังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในหลวงท่านนะคะ ก็เอาไปขยายนะคะ ตามศูนย์พัฒนานะคะ เอ่อ ต่างๆนะคะ แล้วก็ตามมหาลัยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มมีการขยายนะคะ จำหน่ายแล้วก็ปลูกนะคะ ทั่วไปนะคะ ในวงแคบนะคะ นี่ค่ะ ต้นยูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เป็นไม้ เอ่อ ยืนต้น ยืนต้นนะคะ เป็นไม้ เอ่อ เปลือกอ่อนนะคะ แต่ว่าถ้ายิ่งอายิ่งอายุนานนะคะ เขาก็แข็งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะไม่แข็งเท่า เอ่อ ไม้สักนะคะ เท่า เท่าอะไรอะ ไม้พะยูงนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะ ที่คนเริ่มมานิยมปลูกนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาจะสวยงามนะคะ จะนิยมปลูกตามหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็โรงแรมนะคะ รีสอร์ทนะคะ สาเหตุทำไมที่เรารู้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนจำหน่ายนะคะ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็โรงแรมรีสอร์ทนะคะ นิยมเอาไปปลูกนะคะ เพื่อ เอ่อทำให้ เป็นที่น่ามองนะคะนี่ค่ะ เปลือกเขาจะสวยงามจริงๆนะคะ ยิ่งอายุนานนะคะ ลายเขาก็จะยิ่งถี่แล้วก็สวยยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะไม่ค่อยร่วงนะคะ แต่คือใบเขาจะไม่ค่อยร่วงนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ ลองเด็ดมาเปรียบเทียบได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเราจะ นำใบของยูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ กับยูคาทั่วไปนะคะ เอามาให้ดูนะคะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้เลยแล้วกันนะคะเอ่อยูคากระดาษนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เขาจะ เรียวยาวนะคะ ส่วนยูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เขาจะ เรียวอ้วนนะคะ เป็นป้อมๆค่ะ แล้วก็ยอดอ่อนเขาจะ เขาจะอ่อนๆนี่สวยนะคะ ออกจะเป็นสีม่วงๆนะคะ ยอดอ่อนเขาจะออกสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ส่วน ยอดอ่อนของยูคากระดาษนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เขาจะเป็นสีเหลืองสีส้มนะคะ มันมีความแตกต่างอะค่ะ ดูกันง่าย ๆนะคะ ถ้า ลูกค้านะคะ เอ่อหรือว่า เอ่อพี่ๆทุกคนนะคะ ซื้อนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ตรง ตรงยอดนะคะ ตรงใบอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ไม้ป่าสวยงามนะคะ ไม้เศรษฐกิจสวยงามนะคะ เดี๋ยวถ้าไงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ